โอเค สวัสดีทุกคนด้วย นี่ก็คือคลิปรีวิวเกม The First Descendant ที่น่าจะลึกที่สุดในไทยในตอนนี้แหละ ผมใช้เวลาเล่นเกมนี้ไป สองร้อย ชั่วโมง หลังจากเกมเพิ่งออกมาได้แค่ ยี่สิบ วันเองนะ แล้วก็เล่นเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ยังไงมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่าที่ผมอยากจะคุยนะ ก็จะสรุปสั้นๆว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมแบบไหน ซึ่งเกมเนี่ยมันเป็นเกมแนวเดียวกันกับเกมที่ชื่อว่า Warframe แล้วก็ Destiny ภาคสอง อะไรแบบนี้ แต่ผมจะบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันคนละเกมแล้วก็เกมเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ หลังจากที่ผมเล่นมาได้สักพักใหญ่แล้ว แล้วก็เป้าหมายของเกมเนี่ยหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็พวกโหมดสอนอะไรอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเราก็ต้องไปฟาร์มหาตัวละคร ultimate พวกตัวละครโหดๆแบบนี้ แล้วก็พวกปืน ultimate โหดๆและหลังจากที่ได้ตัวละครกับปืนมาก็ยังไม่เสร็จนะก็ต้องไปฟาร์มพวกของที่ใช้บิวให้ปืนแล้วก็ตัวละครที่เรามีเนี่ยมันยิ่งโหดเข้าไปใหญ่จะได้ไปตีบอสตัวที่มันแบบสู้ยากๆ หรือไม่ก็รอพวกคอนเทนต์ใหม่ที่จะเข้ามาในเกมเร็วๆนี้ ผมก็อยากจะเรียกเกมนี้ว่าเป็นเกมกาชาที่ไม่มีระบบกาชา เกมนี้มันมีการโฟกัสที่ความสวยงามของตัวละคร แล้วก็ความโดดเด่นความ unique ของตัวละครเป็นหลักเลย ก็มีแค่นี้แหละความสวยงาม แล้วก็ต้องเน้นฟาร์มอย่างเดียวเกมนี้สำหรับเรื่องต่อมาที่ผมจะพูดถึงนี่ก็จะเป็นข้อดีของเกมนี้ หรือจะเป็นสิ่งที่ผมชอบ หรือว่าสิ่งที่ผมคิดว่าเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเหตุผลหลักที่ตอนเนี้ยเกมยังมีผู้เล่นหลักแสนอยู่นะ ถึงจะออกมาเกือบจะเดือนแล้วก็ว่าได้ ยังไงก็มาเรื่องเล็กๆก่อนเลยแล้วกันที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องกราฟิก ทีมงานเขามีการใส่ใจรายละเอียดบางอย่าง อย่างเช่น gameplay ที่เราเห็นอันเนี้ยตัวน้องวอลเบ้เนี่ยน้องแกจะเรืองแสงในแอ่งน้ำได้ด้วยนะ อันนี้เป็นแค่แอ่งน้ำแบบ random ในเกมทั่วไปอะรายละเอียดแบบนี้ถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นได้เลย แล้วก็ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันเห็นถึงความใส่ใจ แล้วก็เกมนี้สามารถบิวได้หลากหลาย หมายความว่าถ้าเรามีปืนนี้หรือว่ามีตัวละครนี้เนี่ยเล่นแรกๆอาจจะงงว่าทำไมตัวนี้มันกากจังวะไม่เห็นดีหรืออะไรอย่างนี้เลย แต่พอเล่นไปเรื่อยๆจนเข้าใจเกมจริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยแม่งบิวได้ดีมากๆเลยว่ะด้วยความที่เกมนี้เคยเปิด beta ให้คนเข้ามา test กันก่อนที่เกมมันจะออกมาจริง ก็เลยแบบเออเห็นว่าเขา balance พวกตัวละครทำแบบให้เกมมันสมดุลมาได้ค่อนข้างดีนะ ถ้าเทียบกับเกมอื่นที่ผมเคยเล่นสำหรับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะ ด้วยความที่เกมเนี้ยมันมีเอ่อความงงหรือว่าเราต้องใช้ข้อมูลในการเล่นเยอะๆใช่ไหมอย่างปืนนี้มันทำอะไรวะตัวละครนี้มันทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกมเนี้ยเขาให้ข้อมูลต่างๆมาได้ดีมากๆ เราสามารถกดดูในเกมได้เลย ไม่ต้องไปเปิด Google อะไรเหมือนเกมอื่นๆนะ อย่างเช่น Warframe ผมก็กดดูได้เลยว่า เอ้ย ตัวนี้ฟาร์มที่ไหนวะ หรือ skill มันทำอะไรได้ หรือไอ้ปืนเนี่ย ไอ้ของที่มันหายากเนี่ยมันฟาร์มตรงไหนอะไรอย่างนี้ ข้อมูลมันให้มันแน่น แล้วก็แบบดูได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ และเรื่องสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับเกมแนว Looter Shooter นี่แหละ นั่นก็คือเรื่องที่เขาชอบดูแล community เขาดูแลคนเล่นเป็นอย่างดีเลยสำหรับเกมนี้ มีการอัปเดตบ่อยมากๆ แบบอัปเดตรายสัปดาห์เลย หรือวันก่อนก็เพิ่งอัปเดตใหม่เพื่อปรับให้แบบมัน balance เพราะว่ามีบางด่านเนี่ยคนไปฟาร์มกันเยอะแล้วแบบมันเป็น meta อะไรกันนี้เขาต้องปรับ balance ใหม่นะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ไปฟาร์มด่านอื่นกัน และทุกครั้งที่เกมมันอัปเดตใช่ไหมผมก็จะรู้สึกเลยแหละว่าเกมมันดีขึ้นเห็นถึงความใส่ใจว่าเออเขาฟังเสียงคนที่เล่นเกมนี้จริงๆ แต่สุดท้ายถึงจะมีข้อดีเยอะแค่ไหนเราก็หนีข้อเสียไม่พ้นนะ ผมก็จะมาคุยสำหรับข้อเสียร้ายแรงที่ผมคัดมานะ เฉพาะอันที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบจริงๆแบบบางอันเกลียดเลยด้วยซ้ำนะ ก็อันแรกสุดเลยเนี่ยก็คือ สิบ ชั่วโมงแรกจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากก็คือพอเราเริ่มเล่นเกมมาใช่ไหมก็ต้องมาเล่นโหมดสอนต้องมาเจอเนื้อเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันแปลมาจากภาษาเกาหลีนะเพราะผมเนี่ยปกติดูพวกหนังภาษาอังกฤษดูอะไรอย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ผมจะเป็นคนที่คิดไปทางแนวอเมริกันอะไรแบบนี้นะพอมาเจอเนื้อเรื่องที่เป็นแบบแนวเอเชีย หรือว่าแนวภาษาเกาหลีหรืออะไรเงี้ยผมจะดูออกเลยว่าเออมันแปลกๆ และความน่าเบื่ออีกอย่างหนึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องเล่นภารกิจที่มันซ้ำไปซ้ำมาค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกัน มาเจอความน่าเบื่อในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะ uninstall เกมทิ้งได้เลย ยังไม่ทันถึง end game หรือว่าถึงคอนเทนต์จริงๆของเกมนี้ด้วยซ้ำสำหรับข้อเสียต่อมาที่ผมรู้สึกไม่ชอบเนี่ยก็คือเกมนี้มันจะเน้น Pay to Win หนักมาก เพราะว่ามันเป็นค่าย nexon นะ ใครเคยเล่น Maple Story มาก่อนก็น่าจะเข้าใจกัน เกมนี้มี Paywall ด้วย ซึ่งในตอนเนี้ยถ้าเราเข้าไปดูของที่เขาขายในช็อปใช่ไหมในร้านค้า เกือบทุกอย่างเลย ถ้าเราไม่เติมเงินเนี่ย เราจะไม่สามารถซื้อได้ ไม่เหมือนเกม Warframe นะที่ผมเล่นเนี่ย เกม Warframe ผมฟาร์มได้เกือบทุกอย่างในเกมเลยนะ แล้วก็ต้องอธิบายก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เกลียดเกม Pay to Win นะ ผมชอบเกม Genshin Impact มาก ผมชอบเกม จี ที เอ Online มาก แล้วก็พวกเกม Pay to Win ทั้งหลายเนี่ย ผมก็เล่นเกมพวกนี้ตลอด แต่ว่าเกมนี้มันยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างฮะ ตัว Ultimate ที่ผมเพิ่งฟาร์มได้มาเนี่ย ก็คือตัว Ultimate Grey ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ฟาร์มยากที่สุดในเกมแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคำว่า Ultimate อยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ เป็นตัวที่โหด เป็นปืนที่โหดประมาณนั้นอ่ะ ผมก็ลงทุนใช้เวลาฟาร์มตัวนี้ตัวเดียวนะ สามสี่ วันเต็มเลยก็ว่าได้ และหลังจากฟาร์มชิ้นส่วนมันมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังไม่จบนะ ก็ต้องมาเสียเวลา craft อีก ซึ่งตอนนี้เขาก็ nerf ให้ตังเนี่ยมันค่อนข้างหายากในวันที่ผมทำคลิปในวันที่ผมเล่นเนี่ย ก็ต้องไปฟาร์มตังมาอะไร แล้วก็เสียเวลารออีก สอง วัน สรุปใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กว่าจะได้เล่นไอตัว Ultimate Grey นี้ แต่สุดท้ายเดินเล่นอยู่ในเมืองนะ ก็เห็นแบบบางคนแม่งเติมเงินก็ได้ตัวนี้มาเลยว่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลา หนึ่ง สัปดาห์เล่นอะไรแบบที่ผมทำ ยิ่งบางคนใส่ชุด maid น่ารักน่ารักเนี่ยก็รู้เลยเองเติมเงินมาแน่นอนนะทำให้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าเกมนี้เขาจงใจแบ่งชนชั้น มันทำให้คนที่เสียเวลาฟาร์มไปเนี่ยขาดความภูมิใจหลังเล่นนิดหน่อย และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องระวังตอนที่เราเล่นเกมนี้เนี่ย ก็คือเขาจะใช้แท็กติกหรือว่าใช้เทคนิคที่มันแกมโกงค่อนข้างเยอะนะ อย่างหนึ่งอ่ะจะมีแพ็คที่เขาขายในช็อปใช่ไหม มันจะสามารถหลอกให้คนซื้อได้อย่างผมมีน้องคนหนึ่งเล่นเกมเนี้ยโดนหลอกให้ซื้อนะมันเป็นแพ็คตัวละครเว้ยน้องมันก็เล่าให้ฟังแบบมันไม่ได้อ่านอะไรมากนะผมก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบหน้าปกของแพ็คเนี่ยมันก็ค่อนข้างล่อลวงอยู่เหมือนกันแบบเอ้ยมีตัวละครเยอะมากอะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆแล้วในแพ็คเนี่ยมันไม่ได้ให้ทุกตัวละครเว้ยมันให้เราเลือกแค่หนึ่งตัวแล้วก็ที่มันราคาแพงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เพราะว่ามันจะให้พวก buff ที่เราแบบไปฟาร์มเบลอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นสรุปเหมือนกับโดนหลอกให้ซื้อประมาณนั้นอะซึ่งมันจะรู้สึกเฉยๆสำหรับคนที่เจออะไรแบบนี้มาเยอะแล้วอย่างผมนะเล่นเกม Diablo ภาคสี่มาเนี่ยแม่ง pre-order ไปนึกว่าจะได้ปีกมาสุดท้ายไอ้ปีกนั่นมันเป็นแค่ emote นะก็ต้องเข้าไปอ่านแล้วก็ดูรายละเอียดดีๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเหมือนกำลังโดนหลอกอยู่ก็คือเปอร์เซ็นต์การ drop ในเกมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าอะไรผมเล่นไปตั้ง ยี่สิบ รอบกว่าไอชิ้นเนี่ยแม่งจะ drop แล้วก็ผมไม่ได้คิดไปคนเดียวนะเกือบจะทุกคนเลยอ่ะเขาก็ออกมาโพสต์กันบอกว่าโอ้บางคนฟาร์มของชิ้นเดียวเกือบเป็นร้อยรอบเลยก็ว่าได้คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบหลอกเรามากๆแล้วก็อันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังแบบเอาไว้คิดในใจนะก็ nexon เนี่ยบริษัทที่ทำเกมเนี่ยเคยมีเรื่องฉาวเพราะว่าหลอกผู้เล่นมาก่อนจะเป็นเกม Maple Story ที่เคยมีไอเทมที่เขาขายใน shop แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่เราไม่สามารถ drop ได้เลยนะไอเทมชิ้นเนี่ยเขาก็โดนฟ้องร้องแล้วก็เรียกค่าเสียหายไปเพราะงั้นก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาบ่งบอกก็ได้ว่าบริษัทเนี่ยมันเป็นบริษัทยังไงนะแล้วก็สีในเกมเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะพอพ่นเสร็จก็เหมือนกับกระป๋องสีมันหมดเลยก็โยนทิ้งแค่นั้นถ้าบางคนไม่รู้กดใช้ไปปุ๊บมันก็เสียไปเลยส่วนข้อเสียที่ผมนึกออกที่เหลือเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ารู้สึกขัดใจนะก็คือเกมเนี้ยมันแปลจากภาษาเกาหลีเป็นอังกฤษใช่ไหมทำให้พวกของบางอย่างเนี่ยผมอ่านแล้วก็เข้าใจยากอยู่เหมือนกันหรือว่าผมไม่เก่งพอหรือยังไงเนี่ยแหละอย่างพวกมอสสีแดงเนี่ยบางทีมันก็มีคำซ้ำแบบไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ถ้าเรากดข้ามเนื้อเรื่องใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันน่าเบื่อตอนที่ผมเล่นนะผมก็กดข้ามข้ามเอาอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ฟังพวก เอ็น พี ซี มันพูดอะไรซึ่งมันทำให้ผมมองข้ามบางระบบไปอย่างระบบ Stealth เกมนี้ถ้าใครไม่รู้ก็คือแบบงงเลยนะว่ามันคืออะไรมีระบบแบบนี้ด้วยเหรออย่างบางด่านที่เราต้องไปเล่นเนี่ยมันจะมีเขียนว่า Infiltration ซึ่งเราต้องใช้ตัวละครที่ชื่อว่า Sharen ซึ่งตัวละครผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวเดียวที่สามารถล่องหนในเกมได้ณขนาดนี้นะแล้วเราก็ต้องใช้ตัวละครเนี่ยไปทำไอ้ภารกิจพวกนี้ถึงจะได้ของบางอย่างที่แบบถ้าเราไม่ทำ stealth เนี่ยก็จะไม่ได้แล้วก็ถ้าเรากดข้ามเนื้อเรื่องอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่ามีระบบแบบนี้ในเกมด้วยหรอยังไงเรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ผมเห็นคนพูดถึงบ่อยเกี่ยวกับเกมนี้ก็จะมาให้ความเห็นแล้วก็อาจจะมาเถียงนิดนึงก็แล้วกันว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้อย่างข้อแรกเลยก็คือเล่นเกม Warframe ดีกว่าหรือว่าเล่น Destiny ดีกว่านะโอ้ยไอ้ The First Descendant เนี่ยแม่งสู้เกมพวกนี้ไม่ได้เลยเอาจริงผมไม่เถียงเพราะผมเล่นมาทุกเกมแล้วไอ้ที่ว่ามาเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เชื่อคำพูดอะไรแบบนี้แบบว่าเอ้ยอย่าไปเล่นอันนี้เลยไปเล่นอีกอันนึงดีกว่าแล้วก็เชื่อคนที่บอกเงี้ยผมก็คิดว่าเราน่าจะ น่าจะเสียดายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกมเนี่ยมันแตกต่างมาก อย่างที่ผมบอกมันไม่เหมือนกับเกมพวกนี้เลย และสุดท้ายถึงผมจะรู้สึกว่าเกมนี้มันด้อยกว่าเกม Warframe หรืออะไรเงี้ย ผมก็เล่นไปแล้วตั้ง สองร้อย ชั่วโมง ผมอาจจะแนะนำว่าเราลองคิดเองแล้วก็ลองเล่นเองเลยดีกว่า เพราะว่าเกมนี้มันเกมฟรีนะ แบบไม่ต้องไปฟังที่คนอื่นเขาพูดอะไรมากอะดีสุดละ อีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือเกมนี้เล่นแล้วหลับว่ะแม่งโคตรน่าเบื่อเลย ผมจะพูดตรงๆนะว่าเกมแนว Looter Shooter เนี่ยแม่งเป็นเหมือนกันหมดทุกเกมมาแหละ ผมก็เคยหลับเกม Diablo โฟร์ มาก่อน น่าจะเคยหลับมาทุกเกมแล้ว เพราะว่ามันจะมีหลายๆด่านที่เราต้องไปฟาร์มซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ย แบบ สามสี่ ชั่วโมงเล่นอยู่ด่านเดียวเนี่ยแม่งหลับแน่นอนนะ แต่ทีมงานเขาก็ไม่ได้แบบนิ่งเฉยกับปัญหานี้แต่อย่างใด เขาก็ทำการเพิ่มพวก loot หรือว่าเพิ่มของรางวัลที่เราฟาร์มได้จากด่าน เพราะงั้นผมก็เดาว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวทีมงานก็ต้องมีวิธีมาแก้ปัญหาเรื่องเกมมันน่าเบื่ออันนี้แน่นอน แต่ว่าในส่วนใหญ่นะตอนนี้ที่ผมเล่นอ่ะมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นเอาจริง ส่วนอีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็รู้สึกขัดใจผมเหมือนกันก็คือเกมนี้ไม่เติมไม่เทพ ผมจะบอกตรงว่าเป็นเรื่องจริงแหละอย่างที่อธิบายเอาไว้ แต่ก็ต้องบอกเสริมก่อนว่าเกมนี้ไม่ใช่ pay to win แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีหลายๆอย่างที่เราจะต้องไปเล่นมันถึงจะครอบครองมาได้อย่างเช่นพวกไอเทมสำคัญ สอง ชิ้นก็คือ Activator แล้วก็ Catalyst ที่ถ้าเราไม่มีเนี่ยตัวละครเราจะไม่โหดแล้วก็ปืนเราจะไม่โหด ถ้าเราเป็นผู้เล่นเกมเนี่ยทุกคนนะจะต้องฟาร์มไอเทมสองชิ้นนี้ แล้วก็พวกปืน Ultimate ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยยังไม่สามารถแบบซื้อเติมเงินซื้อหรืออะไรอย่างนี้ได้ เราต้องไปฟาร์มเอาเท่านั้น เพราะงั้นมีหลายอย่างที่เราต้องเล่นเองถึงจะได้ในเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นคนพูดบ่อยเลยก็คือเกมเนี้ยเราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ ผมจะบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ ผมเนี่ยแหละเล่นคนเดียวมาโดยตลอด อีกอย่างหนึ่งทีมงานเขาก็มีการช่วยเหลือคนที่เล่นโซโล่ด้วยอย่างอัปเดตก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ทำให้บาง dungeon เนี่ยสามารถไปคิวเจอกับคนแปลกหน้าได้ทำให้ภารกิจมันง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะงั้นทีมงานเขาไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งอันนี้ค่อนข้างตลกอยู่เหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นใหม่นะที่บ่นกันก็คือเกมนี้กินสเปคคอมมาก ผมอยากจะให้คำตอบว่าไม่จริงนะ ผมเห็นคนที่ใช้การ์ดจอเก่าๆกากๆอย่าง จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็สามารถเล่นได้ปกติ และถ้าเราไปดูพวกรีวิวอย่างเช่นหน้าร้านค้า Steam เนี่ยจะเห็นว่ารีวิวด้านลบเยอะมากๆ ผมก็แนะนำนะถ้าเราไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องเล่น แต่ว่าถ้าเรายังไม่เคยเล่นมาก่อน หรือแบบรู้สึกไม่ชัวร์อะไรเงี้ยลองมองหลายๆมุมมองแล้วก็ไปเล่นเองดีที่สุด สุดท้ายผมจะสรุปที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็จะให้คะแนนเกมนี้ หก เต็ม สิบ ผมคิดว่ามันเหมาะกับคนที่แบบยังไม่เคยเล่นเกมแนว Looter Shooter มาก่อน เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีเนาะ แล้วผมคิดว่าเขาทำพวกระบบพวกอะไรอย่างงี้มาได้เข้าใจง่ายมากๆ ถึงเราจะไม่ได้เข้าใจภาษาอังกฤษเยอะแบบไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าเราเล่นได้สบายเลยนะ แล้วก็เกมเนี้ยมี potential สูง มีการแก้ไขข้อเสียหรือว่าเรื่องที่ผู้เล่นเนี่ยร้องเรียนเข้ามาอยู่ตลอด แต่ข้อเสียที่ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่แก้หรือว่าแก้ยากมากๆ นั่นก็คือการเป็น pay to win นี่แหละ เพราะว่าบริษัท nexon เป็นบริษัทที่เอิ่มหิวเงินใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์อย่างเดียวว่าในอนาคตเกมนี้จะเป็นยังไง แล้วผมก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างนะ ถ้าเกิดว่าเราดูจนจบอะไรนี้ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาถ้าเรามีคำถามอะไร วันนี้ผมไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทำคลิปไอ้ Once Human ต่อเพราะว่าโอ้ค้างไว้นานนะ เพราะว่าไปฟาร์มไอ้ตัว Ultimate Grey นี่แหละ